สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามีนาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีกันย์จะเป็นเช่นไรนะครับผม และนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผมก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีกันย์ที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นไพ่ของ The Devil เข้ามานะครับเห็นภาพของการที่ถูกพันธนาการเอาไว้ด้วยความรู้สึกที่ดีๆที่มีให้แก่กันนะ แต่ใครหลายคนคงรู้สึกถึงคนรักที่กำลังเป็น Devil การนอกใจการโกหก หรือเขาก็ยังทำอะไรที่มันเหมือนกับคบคุณเพื่อผลประโยชน์คบคุณเพื่อเรื่องภายนอกอะ่ะฉะนั้นไพ่ The Devil ใบนี้หมายความว่าสัมผัสได้ถึงความรักที่เราเชื่อมั่นมาตลอดว่าคนที่เคยดีกับเราเนี่ยมันมีเหรียญอยู่ที่คอเห็นไหมครับมันเหมือนกับความรักที่มีคุณค่าที่จิตใจหรือว่าเชื่อมาตลอดนะครับมันคือเรื่องของการที่หวังว่าสักวันหนึ่งอ่ะจะมีค่าต่อกันจะมีค่าต่อหัวใจกันจะเห็นคุณค่าของความรักนั่นแหละก็เลยเอาความรักเนี่ยนะครับไปมอบไปกับเขาไปแล้วก็เอาทุกอย่างเนี่ยนะครับไม่ได้คิดเลยว่าจะไปมองถึงเรื่องเงินทองเรื่องภายนอกเรื่องผลประโยชน์แต่เพราะคุณเป็นไพ่ The Devil หมายความว่าคุณรักเขาด้วยความไว้ใจเชื่อใจแล้วก็ทำดีเขามาตลอดนั่นแหละจนทำให้รู้ว่าบางทีเนี่ย เขากลับกลายเป็นว่าอยู่ๆเขาก็โผล่ขึ้นมาเห็นไหมครับอยู่ๆเขาก็โผล่ขึ้นมาจากนรกอยู่เขาก็โผล่มาจากปีศาจอะกลายเป็นปีศาจกลายเป็นคนที่เลวกลายเป็นคนที่นอกใจกลายเป็นคนที่ทำสิ่งที่ผิดศีลผิดธรรมหรือนอกใจหรือโกหกหลอกลวงเรา ฉะนั้น Devil หมายความว่าคนรักของชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยนะครับในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ามีนาคมเนี่ยเหมือนใครหลายคนก็เหมือนกับเขายังสัมผัสได้ถึงความดีของคุณอยู่ยังต้องการผลประโยชน์จากคุณยังหวังสิ่งดีๆจากคุณอยู่ทั้งที่เขาเนี่ย Devil ทั้งที่เขาทำร้ายคุณทั้งที่เขานอกใจคุณแต่เขารู้แหละครับว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยมันเหมือนกับไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าเขารู้ชาวราศีกันย์หลายท่าน ไพ่ใบที่สาม Queen of Cup เขามองว่าคุณเป็นคนที่อ่อนโยนจิตใจดีหรือมีเมตตาหรือคอยดูแลเขามาตลอด ฉันราชินีถือถ้วยนะครับหรือ Queen of Cup ไพ่ใบที่สามใบนี้จะเห็นภาพผู้หญิงคนหนึ่งเขายืนถือถ้วยทองคำแล้วก็ถือดอกไม้อยู่ดีเห็นไหมครับ เหมือนกับคนคนหนึ่งที่ใจอ่อนคนคนหนึ่งที่ยังรักยังแคร์เธออยู่ดีอะแต่เหมือนกับทุกอย่างที่เขาสัมผัสได้เขาสัมผัสได้ถึงความรักที่คุณเนี่ยคอยรักคอยดูแลนะครับใจอ่อนกับเขาเสมอ เหมือนเขารู้ว่าเขาได้หัวใจคุณไปแล้วคุณรักเขาใจอ่อนเมตตาเขาทุ่มเทเขาทั้งหัวใจแล้วอะเขาเลยกล้าที่จะเหมือนกับ Queen of Cup ก็เลยทำให้ชาวราศีกันย์ในช่วงหนึ่งวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามีนาคม คนรักที่นอกใจหรือทำผิดหรือทำไม่ดีกับคุณไปเนี่ยยังมีการกลับมาผลประโยชน์ยังมีการกลับมาเพราะ รู้ว่าคุณใจอ่อนรู้ว่าคุณยังรักยังแคร์เขารู้คุณต้องการเขาเขารู้คุณรักเขามากแค่ไหนเขาเลยคิดว่าคุณเนี่ยจะเป็นเหมือนเดิมจะรักเขาเหมือนเดิมจะยอมพ่ายแพ้จะยอมเขาเหมือนเดิมนะครับจะใจอ่อนกับเขาเหมือนเดิมอ่ะ ใช่ใครหลายคนคงเหมือนกับรู้สึกเหมือนกับเราใจอ่อนกับคนคนนี้เราเหมือนกับคนที่แบบพยายามใจแข็งนะพยายามเหมือนกับแต่พอแล้วอะ The Chariot วันนี้ไม่ควรจบสิ้นกันดีเหมือนกับไม่อยากจะใจอ่อนนะครับอยากจะไม่ยอมและอยากจะเอาชนะเขาแล้วนะครับแต่ The Chariot หมายความว่าไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์ท่านว่าคนรักของคุณเนี่ยเขามองว่าคุณเนี่ยยอมเขาเสมอมานั่นแหละมันเหมือนกับหลายๆคนคงรู้สึกเหมือนกับการที่ยังรักยังแคร์นะครับยังเหมือนกับใจแข็งยังเหมือนกับคนที่แบบ The Strength น่ะ คือการที่เหมือนกับชาวราศีกันย์หลายท่านเหมือนกับ The Chariot คือเหมือนกับไม่ต้องมาเจอได้ไหมไม่ต้องมาโทรหาได้ไหมไม่ต้องติดต่อกันได้หรือเปล่าไม่ต้องกลับมาได้ไหมถ้าเกิดกลับมาแล้วไม่ได้รักกันถ้าเกิดกลับมาแล้วไม่ได้มีสิ่งดีแต่เป็นการกลับมาเพราะ ขอความช่วยเหลือกลับมาขอความรักกลับมาขอความช่วยเหลือกลับมาขอผลประโยชน์กลับมารักกันเรื่องภายนอกกลับมาเพราะไม่เหลือใครอ่ะ ฉันไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้หมายความว่าคนรักของชาวราศีกันย์ปี The Chariot เข้ามาครับเขารู้คุณรักแล้วก็ยอมเขาแคร์เขาแค่ไหนแต่เขาก็มองว่าคุณเนี่ย เป็นคนใจอ่อนนะครับถ้าเกิดเขาไปรอดเขาก็ไม่กลับมาแต่เพราะ The Chariot ใบนี้ทำนายแบบนี้เลยว่าคนคนหนึ่งเขาไปจากคุณไม่รอดหรอกก็เลยกลับมาด้วยความพ่ายแพ้แต่เกิดเขาไปรอดนะเวลาเขาไปรักคนอื่นเวลาเขาไม่มีคนอื่นหรือนอกใจหรือทำร้ายคุณเนี่ยเขาเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เปลี่ยนไปหรือทำสิ่งที่ไม่ดีอะนะครับ The Devil กลายเป็นคนที่ไม่ดีกับเรากลายเป็นคนที่ทิ้งเราไปเลยกลายเป็นคนที่เหมือนกับไม่เคยรู้จักเรากลายเป็นคนที่เหมือนกับลืมทุกอย่างมองไม่เห็นสิ่งดีของคุณเอาตัวรอดหรือการเอาชนะนะครับเขามองคุณแบบนั้นเลยนะว่าเขาชนะคุณแล้วเพราะเขาได้หัวใจคุณไปครับ Queen of Cup เขาได้หัวใจคุณไปเขาได้ความห่วงใยได้ความรักจากคุณไปเยอะและชาวราศีกันย์หลายท่านคนรักคุณยังมองคุณแบบนั้นอยู่ นะครับฉะนั้น The Chariot เข้ามาหมายความว่าวันนี้ไม่ต้องมาเจอได้ไหมอ่ะเพราะคุณชาวราศีกันย์หลายท่านคงใจอ่อนนะครับตัดใจนะเพราะคุณก็อยากจะตัดใจเหมือนกันเพราะคุณอยากจะเหมือนกับไม่อยากกลับไปเจอสิ่งที่มันเลวร้ายหรือไม่อยากจะมีคนใจอ่อนอีกต่อไปแล้วนั่นเองครับหลายๆคนคงรู้สึกเหมือนกับอย่ามาติดต่ออย่ามากลับมาถ้าเกิดกลับมาแล้วยังมีนอกใจอยู่ถ้าเกิดกลับมาแล้วไม่ดีพอนะครับเพราะ The Chariot หมายความว่าอยากให้เขาเนี่ยไปเจอทางของเขาอยากให้เขาไปเต็มที่กับคนที่เขาเลือกหรือคนที่เขารักนะครับอย่ากลับมาทำร้ายกันอย่ากลับมาเหมือนกับหลอกลวงกันหรือทำผิดต่อกันอีกเลย เพราะชาวราศีกันย์เองหลายท่านเนี่ยคงรู้สึกเหมือนกันที่คุณเนี่ยเป็น Knight of Pentacles เข้ามาครับคนรักของคุณหลายท่านนะเขาสัมผัสได้อยู่แล้วนะครับว่าเขารู้สึกไงคุณบ้างเนี่ยมันเป็นการที่ไพ่ของอัศวินถือเหรียญอยู่ในมือเห็นไหมครับคนคนหนึ่งสัมผัสได้ถึงความรัก ไม่ได้แค่นั้นอย่างเดียวนะมันคือการที่เขาสัมผัสได้ถึงความช่วยเหลือของคุณก็เลยตอบว่าคนรักชาวราศีกันย์เนี่ยยังมีการที่เขายังรู้สึกถึงความมั่นคงความหมายของคุณอยู่เหมือนกับเขายังกลับมาเพราะเรื่องของเงินทองเรื่องของหัวใจที่คุณเนี่ยรักเขามากขนาดนี้แต่เขาเองอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับไปโฟกัสเรื่องอื่น นอกใจหลงผิดนะครับหรือการไปหลงอยู่กับสิ่งที่มันมัวเมาการเขาเรียกว่าอะไรอะโดนของหรืออะไรประมาณนี้มัวเมาการแบบไปอยู่สิ่งที่มันชั่วร้ายสิ่งที่มันตาบอดอะสิ่งที่มันไม่ดีเพราะเขาทำอะไรตามใจตัวเองเขาทำอะไรตามอารมณ์เขาเหมือนกับไปหลงผิดทำผิดนะครับหรือเข้าใจกันผิดนะครับโดยการทำร้ายจิตใจโดยการทำร้ายร่างกายโดยการนอกใจก็คือการทำร้ายร่างกายเช่นกัน ฉะนั้นถือเหรียญหมายความว่าคนคนหนึ่งอาจจะทำผิดไปก็จริงแต่เขารู้แหละครับว่าคุณรักเขามากที่สุด นะครับเขาถือเหรียญของคุณไปด้วยเขาถือหัวใจคุณไปด้วยเขาถือความรักของคุณไปด้วยเขาถือสิ่งที่คุณช่วยเหลือ support เขาไปด้วย ก็ตอบว่าคนคนนั้นยังสัมผัสได้ถึงความรู้สึกดีๆที่มีให้แก่คุณอยู่นะแต่ที่ยังกลับมารักษากลับมากักเอาไว้เนี่ยก็เป็นการกลับมาถือเหรียญนะกลับมา The Devil อะ The Chariot อะกลับมาเพราะไปไม่รอดกลับมาเพราะคุณใจอ่อนกลับมาเพราะรู้นี่คือรักแท้ของเขาหรือคนที่ดีที่สุดหรือรักเขามากที่สุดก็คือชาวราศีกันย์นั่นแหละกลับมาเพราะรู้ว่าคุณเนี่ย ควีนถือถ้วยครับ เทใจให้เขาขนาดนี้ห่วงใยเขาขนาดนี้รักเขาขนาดนี้เหมือนเราพยายามจะแบบตัดใจนะอยากจะใจแข็งนะแต่เห็นไหมครับมันเหมือนกับยิ่งเจอหรือเขาติดต่อเรามาแล้วก็ยิ่งใจอ่อนยิ่งห่วงเพราะคุณคนคนหนึ่งที่เหมือนกับชาวราศีกันย์เวลาคุณรักใครเนี่ยคุณมักจะทุ่มเทแม้กระทั่งถ้วยเงินถ้วยทองแล้วก็ถือดอกไม้ในมือด้วยแม้กระทั่งความรักก็ยังรักเขาด้วยแหละ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้หมายความว่าชาวราศีกันย์หลายท่านจะเหมือนกับคนที่ให้เขาทุกอย่างแล้วอะให้เขาแม้กระทั่งยอมเจ็บปวดยอมเสียใจเพื่อคนที่เรารักเลยนะจนสุดท้ายไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าไม่มีใครหรอกครับที่จะรักเขาเท่านี้หรือยอมเขาได้ขนาดนี้แต่คุณเองน่ะ หกเหรียญเข้ามาบางทีอาจจะดีเกินไปบางทีอาจจะทำอะไรไปจนตัวเองเนี่ยมันไร้ค่าไปเลยนะเขาเลยคิดว่าเขาสามารถกลับมาขอคุณได้ขอความช่วยเหลือคุณได้กลับมาผลประโยชน์ได้จนเขาลืมไปว่าชาวราศีกันย์เองจะเหมือนกับไพ่เจ็ดถ้วยครับใครหลายคนถ้าเกิดตัดสินใจที่จะใจแข็งนะผมบอกเลยว่าคุณใจแข็งได้อยู่แล้วแหละแต่เพราะคุณรักใครสักคนหนึ่งมากมันก็จะทำให้คุณเนี่ยยากที่จะตัดใจยากที่จะเหมือนกับไม่ไม่ห่วงใยไม่รักไม่แคร์นะครับฉันเจ็ดถ้วยกับไพ่หกเหรียญใบนี้หมายความว่าสุดท้ายพอคุณให้เขามากจนตัวเองเนี่ยไม่เหลืออะไรจนตัวเองเนี่ยนะครับให้เขาไปจนรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อะไรกลับคืนมาให้ไปจนตัวเองไม่เหลืออะไรหมายความว่าได้ความเจ็บปวดเสียใจกลับด้วยซ้ำได้การถูกทิ้งในการที่เหมือนกับทำดีไปแล้วรักไปแล้วให้ไปแล้วแต่สุดท้ายไม่มีค่าเลยอะกลับกลายไปมองว่าไม่มีค่าเป็นสิ่งของนะครับเป็นของตายนะครับเป็นเหมือนกับคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลยเนี่ยไพ่เจ็ดถ้วยใบนี้ทำนายว่าชาวราศีกันย์หลายท่านครับ คนใจอ่อนไม่มีอีกต่อไปแล้ว คุณอาจจะเป็นคนที่เคยรักเขามากนะให้สิ่งดีๆให้การแต่งงานให้บ้านให้รถให้เงินให้ทองให้เขาทุกอย่างแหละแต่สุดท้ายพอเห็นภาพของงูเห็นไหมครับของมังกรเนี่ยหรือของปีศาจเนี่ยพอคุณรู้สึกว่าคนรักของคุณเขาไม่ได้เป็นคนที่ดีพอสำหรับคุณเนี่ย จะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เจ็ดถ้วยไม่ต้องมาเจอได้ไหม นะครับเพราะเราไม่ใช่คนใจอ่อนอีกต่อไปแล้วอะตัดใจนะเพราะเราก็จะตัดใจเหมือนกันเพราะเจ็ดถ้วยหมายความว่าให้เขาไปหมดแล้วอะจนเหมือนกับตัวเองรู้สึกว่าไม่ควรจะอยู่ตรงจุดนี้แล้วควรจะไปเจอที่มันดีควรจะเหมือนกับรักตัวเองควรจะไปเจอความรักที่มันมีความสุขนะครับถ้าเกิดเขากลับมาเนี่ย ก็ควรจะดีขึ้น เช่น Seven of Cups หรือไพ่เจ็ดถ้วยใบนี้ทำนายเลยว่าชาวราศีกันย์ถ้าเกิดคุณเลิกลาคนรักไปส่วนใหญ่จะเป็นการทำร้ายกันการนอกใจแล้วก็การใช้อารมณ์แล้วก็ การนอกใจนะชัดเจนเลยนะครับและเจ็ดถ้วยใบนี้ทำนายเลยว่าสุดท้ายพอคุณปล่อยเขาไปแล้วเนี่ยพอไม่มีวันคุณไม่ใจอ่อนคุณรู้สึกว่าใจแข็งขึ้นมาคุณรู้สึกเหมือนกับตัวตนของคุณเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเราไปเจอความรักไปเจอสิ่งดีๆหรือว่าโฟกัสที่ปล่อยให้สักคนหนึ่งไปแล้วอะเพราะเราเหมือนกับถูกเขาทำร้ายมากๆเนี่ยเห็นไหมครับใบหน้าของคุณบ้านของคุณเงินทองคุณเริ่มกลับมา ก็เลยตอบว่าชาวราศีกันย์ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หรือตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้จนถึงกันยายนครับนะครับช่วงกรกฎาคมเป็นต้นไปนะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเลยชาวราศีกันย์เริ่มรู้สึกได้เลยว่าคนรักของคุณเนี่ยเขากลับมาต้องการคุณอยู่แล้วแหละแต่เป็นการกลับมาขอความช่วยเหลือขอยืมเงินนะครับหรือขอความรักหรือขอความต้องการจากคุณแต่เขาไม่คิดถึงตอนที่เขาทำร้ายคุณหรือตอนที่เขาทิ้งคุณไปหรือตอนที่เขาไปรักคนอื่นบ้างอะ ฉัน Seven of Cups ทำนายตรงๆเลยครับว่าไม่มีคนใจอ่อนอีกต่อไปแล้ว คุณอาจจะเหมือนคนคนหนึ่งที่เหมือนกับปล่อยเขาไปแล้วอะเราก็ไปอยู่ตามทางของเรา เราก็ไปใช้ชีวิตของเรานะครับ คุณเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เหมือนกับปล่อยเขาไปเจอ ปล่อยเขาไปเห็น ปล่อยเขาไปเป็นในสิ่งที่เขาเลือกในสิ่งที่เขาต้องการ วันใดวันหนึ่งเขากลับมาวันใดวันหนึ่งเขาเจ็บวันใดวันหนึ่งเขาเสียใจเนี่ย เขาจะรู้ว่าเราเจ็บปวดเสียใจและก็รักเขามากแค่ไหนนั่นเองครับ แต่สิ่งสำคัญที่สุดไพ่ The Chariot ขึ้นมาครับ คนรักของชาวราศีกันย์ทำนายให้แบบนี้ก่อนเลยว่าคนที่เขาทำร้ายคุณไปหรือไม่เห็นคุณค่าคุณหรือนอกใจคุณเนี่ย ยังไงก็ไปไม่รอด ยังไงก็กลับมาอยู่แล้วแหละ แต่ The Chariot เจ็ดถ้วยนะครับทำนายชาวราศีกันย์ท่านมีโอกาสพบเจอความสัมพันธ์ที่ไม่มีคนใจอ่อนอีกต่อไปแล้ว เพราะคุณไม่กลับไปแล้ว ไม่ต้องมาเจอได้ไหม เพราะคุณไม่ใช่คนใจอ่อนนะนะครับ ไม่อยากจะใจอ่อนแล้ว ตัดใจนะ เพราะเราต้องตัดใจเหมือนกันนะ เพราะเจ็ดถ้วยหมายความว่าชาวราศีกันย์ท่านอาจจะไปเจอความรักที่เหมือนกับไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน ไปสร้างชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น นะครับ และ The Chariot คือการหลุดพ้นไปเจอความรักที่ดีกว่า เจอสิ่งที่มีความสุข เจอสิ่งที่เหมือนกับการเป็นครอบครัว การแต่งงาน เป็นคู่ชีวิตของเราจริงๆอะ ไม่อยู่แล้วกับสิ่งที่มันนอกใจ ไม่อยู่กับสิ่งที่ทรมาน ไม่อยู่ความรักที่มันเหมือนกับ ปีศาจอะ เขาไม่ใช่คนเดิม เขาเป็นปีศาจไปแล้ว เขาเดินจากเราไปด้วยความรู้สึกที่เขาเปลี่ยนไปแล้วอะ ไม่ใช่คนที่เรารู้จัก ไม่ใช่คนเดิมที่เราเคยรักกันนะครับ ไปหลงผิดไปทำผิด สุดท้ายก็จะกลับมาแต่คุณนั่นแหละ ไม่กลับไปแล้ว ไม่ต้องมาเจอได้ไหมอะนะครับ เพราะฉันเป็นคนใจอ่อนนะ พอคุณเจอทีไรหรือพอคุณยอมพ่ายแพ้เขาทีไรเนี่ย ไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะบอกชาวราศีกันย์เลยนะว่าเขากลับมาทีไรคุณมักจะใจอ่อนเสมอเลย เพราะคุณยังรักและก็แคร์เขาเสมอมา หรือคุณเป็นคนที่รักและเติมเต็มหรือคอยแบบ เวลาคุณรักใครนะชาวราศีกันย์ คุณให้ทุกอย่างแม้กระทั่งเงินทองบ้านรถ มีเป็นแสนก็เสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับก็มีนะครับ หลายคนเป็นแบบนั้น แต่เป็นไม่เป็นไรนะ ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าทำให้สุด เจ็บให้สุด อย่างน้อยมันก็แค่ครั้งเดียว อย่างน้อยมันก็เจ็บนิดเดียวนะครับ ฉันมาดูไพ่ของชาวราศีกันย์กันดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในช่วงเดือนมีนาคมถึงกันยายน แล้วก็การแนะนำนะครับ เอาที่ไพ่ใบนี้ก่อนเลย Two of Cups ขอทำนายแบบนี้ด้วยกันว่าคนรักของคุณที่ไปไม่รอดเนี่ย ถ้าคุณยังรักแล้วก็ให้โอกาสเขานะครับ เหมือนกับที่ผ่านๆมาคุณยังเป็นคนใจอ่อนอยู่เนี่ย ยังไงเขาก็กลับมารักคุณ เพราะ Two of Cups มันคือการกลับมาเป็นคู่กัน การกลับมารักกัน เพราะมันเหมือนกับดวงจันทร์ดวงเดียวกันถ้วยใบเดียวกันที่คุณมันกลับมาเป็นคนเดิมอะนะครับ อย่างที่บอกไปมันคือการหลง มันคือความรักที่หลงผิดหรือนอกใจหรือทำร้ายกันไปด้วยอารมณ์อะ แต่พอเขาเข้าใจความหมายบางอย่าง พอเขาไปเจอสิ่งที่ไม่ดี ผมทำนายแล้วว่าเขาจะไปไม่รอดนะ The Chariot ผมทำนายว่าคนรักของชาวราศีกันย์จะไปไม่รอด ก็เลยกลับมาหาคนรักที่รักเขามากที่สุดหมดใจ กลับมาหาคนที่รักเขามากหมดใจ กลับมาหาคนคนเดิมที่รักแล้วก็ให้เขาขนาดนี้ แม้จะมีให้เท่านี้ แต่ก็ให้ทั้งตัวให้ทั้งใจ ให้ทั้งเงิน ให้ทั้งทอง ให้ไปหมดทั้งตัวหมดทั้งกายหมดทั้งใจ ให้ไปหมดแล้วอะที่รักเธออะ ฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลไพ่ใบนี้ขอทำนายเลยว่าเขาจะกลับมาหาคนใจอ่อนของคุณครับ แต่อยู่ที่ว่าเขากลับมาเนี่ย คุณยังเป็นคนเดิมอยู่หรือเปล่า คุณยังเป็นคนใจอ่อนอยู่หรือเปล่า เนาะ Queen of Cups มาสองถ้วยนะ ชาวราศีกันย์จะเป็นคนใจอ่อนที่รักเขาห่วงใยเขาแคร์เขาเหมือนเดิมหรือเปล่า เพราะไม่เจอก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่พอเจอพอได้คุยเนี่ย คุณก็ยิ่งรักแล้วก็ยิ่งแคร์เขาอยู่ดีอะนะครับ แต่พอแล้ว หลายๆคนคงรู้สึกเหมือนกับแต่พอแล้ว วันนี้ไม่ควรจบสิ้นกันทีอ่ะขอแรงอย่ากลับมารบกวนอย่ากลับมายืมเงินอย่ากลับมาหากันอีกเลยถ้าไม่รักกันถ้าไม่มีกันแค่สองคนนะ ฉัน Two of Cups ทำนายแบบนี้ชาวราศีกันย์หลายท่านมีโอกาสหลุดพ้นมีโอกาสไปเจอความสุขของคุณแต่คนรักกลับมานะอันนี้ confirm ไว้ก่อนแต่ คุณเจอที่ที่เป็นของคุณนะครับไพ่เก้าถ้วยหรือ Nine of Cups ทำนายความรักของชาวราศีกันย์หลายท่านเลยว่าจากนี้ไปนะครับในช่วงเดือนมีนาคมจนถึงกันยายนนะเก้าถ้วยเนาะชาวราศีกันย์มีโอกาสพบเจอความรักความสุขใหม่ๆการสะสมชีวิตตัวเองขึ้นการโฟกัสชีวิตตัวเองขึ้นและดีขึ้นเช่นไปโฟกัสความสุขความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามาหาคุณก็ตอบว่าชาวราศีกันย์จริงๆนะคุณมีเนื้อคู่ที่เหมาะสมคนที่รักและก็แคร์คุณจริงๆแล้วก็เขาเห็นว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ห่วงใยเขาและคุณได้ความรักกลับมามันเหมือนกับเราควรจะไปอยู่กับคนที่รักและแคร์เราเหมือนกับที่เรารักและก็แคร์เขานะครับ เช่นไพ่ใบนี้ทำนายว่าชาวราศีกันย์หลายท่านมีโอกาสพบเจอความสัมพันธ์ที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนความสัมพันธ์ที่จับต้องได้เนื้อคู่คู่รักที่เหมาะสมนะครับที่ดีกว่าเดิมการหลุดพ้นแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกเหมือนกับกลับไปรักคนเดิมเนี่ยขอตอบเลยสุดท้ายคุณต้องใจแข็งให้ได้นะ เพราะถ้าเกิดคุณกลับไปหาคนเดิมคุณใจแข็งไม่ได้เนี่ยมันก็เหมือนกับการที่คุณไปไม่พ้นเห็นไหมครับผู้หญิงคนหนึ่งเขาเริ่มมีความสุขกับตัวเองเริ่มแคร์ตัวเองเริ่มแบบไม่ใจอ่อนแล้วอะเริ่มใจแข็งแล้ว ก็เลยตอบว่าถ้าเกิดคุณรักตัวเองให้โอกาสตัวเองและคุณรักตัวเองมากพอเนี่ยมันก็จะหลุดพ้นจากคนนั้นแหละแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกรักเขามากกว่าแคร์เขามากกว่าก็อาจจะเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เป็นไพ่เก้าถ้วยเขากลับมาคุณอาจจะใจอ่อนคุณไม่ได้ใจแข็งจริงหรอกนะครับเขากลับมาคุณก็ให้โอกาสให้อภัยเขายอมแพ้ใจเขาเหมือนเดิมนะครับเป็นแบบนั้นเลย ก็เลยแนะนำชาวราศีกันย์หลายท่านว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมากกว่าการกลับไปนะกันรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขได้แล้วอยู่ด้วยตัวของเราเองแล้วเนี่ย ใจแข็งหน่อยนะกันอย่าใจอ่อนนะกันไพ่แนะนำแบบนี้จริงๆไม่รู้จะพูดยังไงดีนะครับแล้วไพ่ใบต่อมา ขึ้นมา Eight of Pentacles หรือไพ่แปดเหรียญครับสุดท้ายชาวราศีกันย์หลายท่านไพ่แปดเหรียญหมายความว่าคนรักที่เลิกลาหรือจะหนักคุณไปนะ ความรักจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมหมายความว่าสิ่งที่มันมั่นคงบ้านของคุณหรือสิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ยแปดเหรียญมันจะกลับมารักษากลับมาซ่อมแซมเห็นไหมครับกลับมาเหมือนเดิมนะกันอะไรที่มันเสียไปที่มันจากไปจะกลับมาดีเหมือนเดิมจะกลับมารักเหมือนเดิม แต่แปดเหรียญหมายความว่าถ้าเกิดชาวราศีกันย์เองรักคนคนนั้นอยู่ ยังรู้สึกเหมือนกับรอคอยความมั่นคงของคุณอยู่เนี่ยอาจจะเป็นการส่งคลิปนี้หรือแชร์คลิปนี้หรือบอกเขาเองก็ได้ว่า ยังเหมือนเดิมนะเนิ่นนานเท่าไหร่ก็ยังเหมือนเดิมก็ยังรักไม่ผิดใช่ไหมที่ยังจะรักเธอไม่ผิดใช่ไหมที่ยังเหมือนเดิมทุกอย่าง แม้ว่าจะจากกันไปแม้ว่าจะปล่อยกันไปแม้ว่าจะไม่ได้คุยกันหรือไม่ได้รักกันแล้วหรือว่าไม่ได้เจอกันแล้วเนี่ยหรือเขาจะไปรักคนอื่นไม่ผิดใช่ไหมที่เรางมงายไม่ผิดใช่ไหมที่เรายังเหมือนเดิมเสมอ นะครับแต่แปดเหรียญจะเก้าถ้วยนะครับทำนายชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคุณพบเจอที่ที่เป็นของคุณได้นะคุณมีความสำคัญในชีวิตของตัวเองมากกว่านั้นนะคุณสามารถกลับมาเจอความรักที่มันดีเหมาะสมกับตัวคุณได้นะเพราะถ้าเกิดอะไรที่มันเสียไปแล้วเนี่ยมันตกพื้นไปแล้วอะก็แค่เสียใจก็แค่เสียเจ็บก็แค่เหมือนกับ เงินก้อนนึงนะครับหรือว่าส่วนความรักครั้งนึงมอบให้กับการให้ใครสักคนหนึ่งไปรักแท้ใครสักคนหนึ่งไป เป็นราคาที่พอรับได้ รักแท้มีแค่ครั้งเดียวนะครับสำหรับคนคนนั้นก็ได้นะ เพราะเขาอาจจะไม่ใช่รักแท้ของคุณแต่คุณรักแท้เขาไปแล้วมากกว่า คุณไม่ได้ทำอะไรผิดเลยไพ่บอกแบบนั้นว่าคุณทำดีสุดแล้วนะฉะนั้นคุณควรจะเจอความมั่นคงหรือเจอความหมายของชีวิต เจอบ้านของตัวเองหรือครอบครัวของตัวเองมากกว่า คนที่เห็นคุณค่าคุณแปดเหรียญคุณจะพบเจอสิ่งเหล่านั้นนะครับ ก็เลยทำให้ชาวราศีกันย์มีโอกาสพบเจอธาตุดินธาตุน้ำนะครับ ค่อนข้างจะเป็นแบบนั้นนะครับธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมนะครับ ซึ่งเป็นความรักที่เข้ามามั่นคงมีคู่ชีวิต มีเนื้อคู่มีครอบครัวที่เหมาะสมกับตัวคุณจริงๆ อยู่กับคนที่เขารักและก็แคร์คุณเหมือนกับที่คุณรักและก็แคร์เขาผมย้ำคำนี้นะกันนะครับ คุณจะพบเจอแบบนั้น กับคนที่เข้มแข็งกับคนที่หลุดพ้นกับคนที่ไม่ได้ใจอ่อนอีกต่อไปแล้วนั่นเองครับ แต่เกิดคุณใจอ่อนคนรักก็จะกลับมาผมพูดไปนั่นแหละ นะครับ แต่มันอยู่ที่ระยะเวลาอยู่ที่การหลุดพ้นอยู่ที่สิ่งที่ชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยจะยอมแบบจะจะแบบพอแล้วหรือยังล่ะแค่นั้นแหละนะครับ ให้โอกาสตัวเองได้หรือยังประมาณนี้นะครับฉันไพ่ไปสุดท้ายขึ้นมาคือ The Judgment นะครับทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีกันย์ในเดือนมีนาคมเลยว่า The Judgment คือการเป่าข่าวดี การหลุดพ้น หรือการเป่าประกาศว่าไม่เอาแล้วไม่คุยแล้วไม่ยอมแล้วนะครับ แต่ทุกอย่างมันจะเข้าใจกันได้นะ ถ้า The Judgment ส่งไปถึงใจเขาอะ ถ้าเขารักและดีกับคุณจริงๆแล้วเขาเกิดเขามาดีพอสำหรับคุณจริงๆเนี่ยจะมีสัญญาณบางอย่างในช่วงเดือนมีนาคม จนถึงกันยายนไม่เกินนี้นะครับ คนรักจะกลับมาทำดีจะกลับมารักคุณจะกลับมากอดคุณ จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ถ้าเกิดคนนั้นของคุณเนี่ยเขาไม่ใช่คู่ของคุณเป็นสิ่งที่มันเลวร้าย กลับมาก็นอกใจหรือคนที่มันไม่ดีพอสำหรับชีวิตคุณเนี่ย The Judgment นะครับ ปล่อยมันไปเถอะปล่อยไปอยู่นรกซะเถอะปล่อยมันลงดินไปเถอะปล่อยมันลงนรกไปเถอะนะครับถ้าเกิดอยากจะอยู่นรกนะกะถ้าเกิดจะอยู่กับสิ่งที่ไม่ดีนะกะปล่อยเขาไปเถอะ The Judgment น่ะอวยพรให้เขาโชคดีนะกันอวยพรให้เขารักนะกัน อย่าทำเหมือนกับที่ทำกับเราอย่าทำเหมือนกับที่เลิกกับเรานะกันนะครับเขานอกใจคุณได้เขาก็นอกใจคนอื่นได้นะ ผมก็ตอบแบบนี้เลย เขาทำร้ายคุณได้ทำร้ายคนที่รักเขาได้ เขาทำร้ายคนอื่นที่เขารักเขาได้เหมือนกันนะไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นฉะนั้นคุณหลุดพ้นได้ คุณปล่อยปลาปล่อยปะผ่านได้ แต่ถ้าเกิดรักและให้อภัยกันเนี่ย The Judgment อย่างที่พูดไปครับ ส่งคลิปนี้ไปหาเขาแชร์คลิปนี้ไปหาเขาหรือบอกเขาเองก็ได้นะครับว่า กลับมาเถอะกลับมารักกันเถอะ กลับมาจากสิ่งที่มันเข้าใจกันผ่านเรื่องราวร้ายๆนี้ไปด้วยกันดีกว่านะ จับมือกันเถอะนะ เพราะเราผ่านอะไรกันมาเยอะ ถ้าเกิดที่ผ่านมาเนี่ยมันมีสิ่งดีตั้งมากมายเนี่ย จะทิ้งกันลงจริงใช่ไหม ฉันมาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีกันย์กันดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง ผมมาสัมผัสได้อยู่แล้วว่าคุณสองคนมีหนึ่งไม้เท้าเข้ามา มันยังมีความรักที่มั่นคงต่อกันมาก่อนด้วยซ้ำคุณสองคนเหมือนคู่ชีวิตเหมือนรักกันมาดีอะนะครับ มีความมั่นคงชัดเจนต่อกันอย่างมาก รักกันอย่างมากเลย แต่เพราะการที่เหมือนกับไพ่ The Moon เข้ามาหมายความว่าอาจจะเป็นการที่ชั่วอารมณ์ชั่ววูบไง การหลงผิด การเจอมืดตาบอด การแบบโดนของนะครับ การหลงผิด การหลงทำนอกใจ หรือไปหลงในสิ่งที่มันชั่วร้ายเข้ามา ซึ่ง The Moon หมายความว่าจะมีปัญหาบางอย่างที่มันมันผิดต่อกันจริงๆอ่ะ มันเป็นเรื่องที่มันแทรกแซงเข้ามาในความมืดอ่ะ แต่ผมขอทำนายตรงๆไว้ก่อนนะว่า The Moon เข้ามากับหนึ่งดาบ คนที่เจอปัญหาเหล่านี้อยู่ confirm แล้วกัน ถ้าคุณยังรักยังรอเขายังไงก็ตามไม่เกินปีนี้ อ่ะ ตั้งแต่มีนาคมจนถึงกันยายนนะครับ หรือช้าสุดไม่เกินปีนี้ คนที่ทำร้ายคุณหรือผิดกับคุณไปหรือเลิกลากันไป จะกลับมาแก้ไขจะกลับมาคืนดีกัน มันจะผ่านความทุกข์ไปด้วยกันเหมือนที่เราเคยผ่านกันนะ ทุกข์หรือสุขที่เราจะอยู่ด้วยกันนะครับ เราเคยสัญญากัน เราเคยมีการที่มองถึงการแต่งงานกัน เหมือนเราเป็นคู่ชีวิตกันนะไม่ว่าทุกข์ไม่ว่าสุข ไม่ว่าจะจำเจ็บป่วยยามป่วยไข้ หรือยามเธอแบบเป็นอะไรก็ตามอ่ะนะครับ เราจะผ่านไปด้วยกัน เราจะอยู่ด้วยกันไปตลอดชีวิต เราเป็นคู่ชีวิตรักแท้ชั่วนิรันดร์นั่นแหละ ทุกอย่างมันจะผ่านไปด้วยกันนั่นเอง ฉันทำนายเลยว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้ มันแค่ช่วงหนึ่งมันจะผ่านไปครับ ชาวราศีกันย์คนรักคุณจะกลับมา ปัญหาทุกอย่างจะผ่านไปด้วยดีนะครับ หรือคุณจะตัดเวรตัดกรรมล่ะ เพราะมันเลิกลากันไปเกินหนึ่งปีแล้วนะ เพราะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาเกินหนึ่งปีแล้ว ก็ตัดกรรมแล้วเนาะ แนะนำแบบนั้น ฉัน Four of Wands หรือสี่ไม้เท้านะครับ อย่างน้อยมันคือความสุขความรักที่ยังไงก็กลับมาอยู่แล้วแหละ แต่บ้านมันหายไปหรือเปล่า แต่ความสุขมันหายไปหรือเปล่า แต่ความรักมันยังโบยบินกลับมาหากันได้หรือเปล่า ฉะนั้น Four of Wands มันคือความรักที่มันมีการเป็นเนื้อคู่กันระหว่างคุณสองคน ยังไงก็กลับมาหาบ้าน ยังไงก็กลับมาคืนรัง ยังไงก็กลับมารักและเข้าใจกันและมีความสุขด้วยกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกรักแล้วก็รอเขานะ แต่คุณรู้สึกถ้าเกิดใครเลิกราแล้วแล้วเหมือนกับรู้สึกว่าไม่อยากกลับไปอยู่สิ่งที่มันชั่วร้ายแล้วอะเจ็บครั้งเดียวก็พอแล้ว กับการนอกใจเจ็บนิดเดียวนะครับให้เขามาเจอลองมาเห็นลองมาเป็นแบบเราบ้าง จะรู้มันท้าทายจะรู้ว่าทำแบบนั้นมันเจ็บปวดเสียใจแค่ไหนอะนะครับ เจ็บครั้งเดียวเจ็บนิดเดียวนะครับ อาจจะตัดกรรมไปเลยอาจจะตัดเวรตัดกรรมตัดสิ่งไม่ดีไปออกชีวิต ตัดสิ่งไม่ดีออกไปจากชีวิตหรือการตัดเนื้อร้ายนั่นเองครับ ก็แนะนำชาวราศีกันย์หลายท่านในช่วงเดือน มีนาคมนะครับว่าพยายามเข้าใจมากๆ The White Snake อย่าเพิ่งตัดสินใจด้วยอารมณ์ อย่าไปทำนิสัยแบบใจร้อนหรือว่าทำนิสัยมันหยาบช้านะครับ ขอโทษครับอาจจะพูดพูดไม่ดีพูดตรงๆนะอาจจะเป็นแบบนิสัยยากอะไรเขาเรียกว่าอะไรแบบกระด้างแข็งอะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งแบบนั้น แต่อาศัยความเข้าใจในโลกใบนี้ เข้าใจในสิ่งที่มันเป็นความในเรื่องของความรัก พยายามเข้าใจคนที่เรารักว่าเออเขาอาจจะเป็นหลงผิดนะ แต่ understanding ครับ พยายามจะเข้าใจสิ่งเหล่านี้ไว้นะ คุณก็จะเข้าใจมันแน่นอนวันที่สุดว่าเฮ้ยเข้าใจมันนะมันเป็นเช่นนั้นเอง เข้าใจความเป็นจริงเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป อย่าไปคิดว่าต้องโกรธต้องเกลียดหรือว่าต้องแบบใจร้ายใจแข็งหรือมองความรักไม่ดีหรือมองคนรักไม่ดี แต่เข้าใจว่าคนเรามันรักกันไม่จากเป็นก็จากตายอยู่ดีนั่นเองครับและสุดท้ายสิ่งที่คุณเข้าใจเหล่านี้แหละ มันจะเข้าใจความรักของคุณมากขึ้นว่าเอออย่างน้อยถ้าเกิดเขากลับมาเนี่ยใช้ความเข้าใจเป็นเหตุผลก่อนนะ ก่อนที่จะใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งระหว่างคุณสองคน อันนี้ไพ่แนะนำชาวราศีกันย์แล้วก็แนะนำคนที่คุณรักด้วยนะครับ ถ้าเกิดเขาผ่านมาดูถ้าเกิดคุณแชร์คลิปนี้ไปหาเขานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ด้วยนะครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ